เหรอ
เวอร์มาก
กับ ปรากฏการณ์คนไทยคนแรกที่สามารถทำได้ขนาดนี้กับคอนเสิร์ตที่สูโจ
ครับ ครับก็ ผมว่ามันดีใจครับดีใจแล้วก็หมายถึงว่า ไม่คิดว่ามีจะเป็นจะเอาติดอ่างเลยหมายถึงว่าไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ไปจัดคอนเสิร์ตหรือว่าเอา ThamePo ไปเล่นที่นู่นจริงๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหมายถึงว่า เหมือนเราก็พอจะรู้บ้างว่าหมายถึงว่าการไปจัด คอนเสิร์ตที่จีนอะไรเงี้ยมันมีกระบวนการหรือว่ามีขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ ซับซ้อนอะไรเงี้ยเราก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ ในไทยมันยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนในสเกลนี้อะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันก็ทำให้จริงๆแล้ว ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยก็ต้อง ศึกษาแล้วก็หมายถึงว่าหาหนทางกันแบบสุดชีวิตเลยครับแล้วก็ไม่คิดว่า มันจะเป็นไปได้จริงๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราก็มีการ ยื่นขออนุญาตไปหลายหลายช่องทางหลายหลายวิธีการอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้ว ก็ทำได้จริงๆสุดท้ายเราก็ทำได้จริงๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันก็จะมีบางครั้งที่มันได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสุดท้ายก็ดีใจที่ได้เอาโชว์ของเราไปที่ประเทศจีนที่หมายถึงว่าเราก็รู้ว่า เรามีแฟนๆอยู่ที่นู่นที่ รอดูงานของเรารอดูโชว์ของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนงานที่ไทยเขาก็ตามมาดูกันมากมายให้การสนับสนุนมากมายครับ
35,000 คนมันใหญ่มากกิน
ครับ
พอเราเห็นแบบแฟนๆเยอะขนาดนั้นนะขึ้นไปแล้วแบบพลังมันขนาดไหน เออ
โหผมว่ามันคือคำว่า กระหึ่มจริงๆอ่ะหมายถึงว่าขึ้นไปถึงปุ๊บเสียงทุกอย่างเสียงเชียร์อะไรเงี้ยมันเอ็กโคมันสะท้อนทุกอย่างมันแบบ มันทรงพลังไปหมดอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมก็ตอนที่ผมขึ้นไปผมก็ ต้องแบบทำสมาธิเรียกสติแป๊บหนึ่งก่อนที่เหมือนกับว่าเราจะค่อยๆเหมือนว่าโชว์ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอไปเรื่อยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราก็เริ่มคุ้นชินกับสถานการณ์แล้วก็หมายถึงว่าเริ่ม handle กับมันได้ดีขึ้นนะ
In-ear เป็นไงคะได้ยินไหมคะในหูเนี่ย
In-ear ดีเลยครับ in-ear ดีเลยเพราะว่าที่นู่นไม่ได้มีการทำแคทวอล์กเดินออกไปอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าไม่ได้มี delay เยอะแล้วก็หมายถึงว่าระบบ ทุกอย่างที่ประเทศจีนอะไรเงี้ยดีมากดีมากระบบมอนิเตอร์ระบบ production ต่างๆอะไรเงี้ยครับ
แฟนๆจีนเป็นไงบ้างคะ react อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็น่ารัก น่ารักผมว่าหมายถึงว่า เนี่ยวันนี้ก็มีแฟนๆจีนมาเลยครับหมายถึงว่าแฟนๆชาวจีนเขาเป็นกลุ่มที่เรารู้ว่าเขา คอย support เราอยู่ตลอดแล้วหมายถึงว่าเราก็จะเห็นการ support ของเขาอยู่ตลอดแม้กระทั่งการทำอะไรต่างๆการทำโปรเจกต์หรือการที่เขามาหาเราที่นี่อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าการที่เราได้ไป โชว์ที่นั่น ในแบบที่เราเอาทีมของเราไปทั้งหมดจริงๆเราเอาทีมงานของเราเราเอาโชว์ของเราเราคอนเสิร์ตของเรายกไปที่นั่นได้จริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ผมดีใจที่ผมในมุมนึงผมรู้สึกว่าผมมีโอกาสได้ ทำให้พวกเขาด้วยอะไรเงี้ย
เพลงไทยกระหึ่มที่นั่นเหมือนกัน
ครับ
คนร้องเพลงไทยได้เต็มเลย
ครับ
แต่เป็นไงบ้างบิวกิ้นวินาทีนั้นที่ได้ยินเสียงทุกคนร้องตามได้หมดทั้งไม่ซ้อม
โอ้โหผมแบบ เขาร้องเพลงไทยเหมือนคนไทยเลยครับหมายถึงว่าร้องดังร้องชัดแล้วหมายถึงว่าเขาฟังเพลงเราจริงๆแล้วเขาร้องได้ทุกท่อนในแบบหลายๆเพลงที่เราร้องอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความภูมิใจมั้งที่หมายถึงว่าอย่างที่ผมพูดมาตลอดว่าหมายถึงว่าเราทำงานของเรา ในบริบทของความเป็นไทยเล่าเรื่องในมุมมองของคนไทยในภาษาไทยในวัฒนธรรมของเราอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเรามีโอกาสได้เข้าไป ถึงความรู้สึกของเขาจริงๆอะไรเงี้ยถึงขั้นที่เขาเป็นแฟนเพลงเขาชื่นชอบผลงานชื่นชอบเพลงของเราอะไรเงี้ยทำให้เขาแบบ ร้องมันออกมาแสดงออกมากันผ่านการร้องเพลงนั้นตอนที่เราไปอะไรเงี้ยผมว่า มันทรงพลังมันทรงพลังมาก
มันต้องเป็นแรงบันดาลใจให้เขาที่อยากจะฝึกร้องภาษาไทยเพื่อเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮขอบคุณมากเขาก็เป็นแรงบันดาลใจของผมเหมือนกัน
เออ
นะ
เรียกว่าคนไทยคนแรกของจริง
โอ้ขอบคุณมากครับ
เออมันเขินไหมถ้าคนพูดคำเนี้ยคนไทยคนแรกอ่ะ
เขิน เขินเขินเขินครับ
คนไทยคนแรกที่ได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ในจีนขนาดนี้
ใช่ ขอบคุณมากครับ
กับโชว์ที่นั่นที่โดนแซวบ่อยเยอะมาก
เออ
ครับ
เรื่องเต้น
เออ
ครับ
ยังไงอะตีลังกงตีลังกายังไงครับ
ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเต้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็เป็นเรียกว่า มันสนุกอะมันสนุกมากอะไรเงี้ยพอแบบคนพลังงานมันดีมากๆมันก็เหมือนกับว่า ก็ทำไปเองโดยที่ไม่ได้แบบไม่ได้คิดอะไรแบบจังหวะนั้นมันแบบอยากจะอะไรมันก็แบบมันก็
มัน
รั่วๆมั่วๆซั่วๆไป
แรปโชว์ได้ไหมคะตอนเนี้ย
อะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ครับมันต้องแบบเป็น feeling เป็น feeling
อ่า
เออมันไม่ได้บูทเนาะ
ใช่
กับเบื้องหลังความสำเร็จอย่างเงี้ยมันวิ่งต้องทุ่มเทขนาดไหนกว่าจะออกมาแบบนี้ได้
ก็จริงๆผมว่า มันก็ต้องผ่านการคิด อีกชั้นหนึ่งอะครับหมายถึงว่าการที่เราจะเอาโชว์ของเราไปเล่นที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยคิดในมุมมองของการที่เอ๊ะเราจะควบคุมอะไรได้บ้างควบคุมอะไรไม่ได้บ้างแล้วเรา จะสื่อสารงานของเราออกไปยังไงเพราะว่าหมายถึงว่ากลุ่มคนที่ เป็นคนที่เข้ามาดูอะไรเงี้ยก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคย ทำงานทำโชว์ 100% แบบที่ แฟนๆทั้งหมดส่วนใหญ่เกือบ 100% เป็นชาวจีนอะไรเงี้ยครับ
ยังมีอีกหลายเมืองที่จะต้องไป
ก็ยังมีอีกหลายเมืองยังซื้อบัตรกันได้นะครับผมยังมีอีกหลายเมืองยังมีบัตรอยู่ครับ
เป็นไงกับเมืองต่อไปเรามีความกดดันมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าอย่างเมืองนี้มันก็เต้นแล้วประสบความสำเร็จมากเลย
ก็ผมก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะหมายถึงว่าถึงแบบ ถึงจะทำโชว์มาแล้วเล่นโชว์เดิมมี part ที่มันเป็นโชว์ใหม่อะไรเงี้ยต่อให้เป็นโชว์เดิมผมก็ ตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่าหมายถึงว่าด้วยบรรยากาศด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เรายัง ใช้ใจของเราทำงานอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกสนุกสนุกทุกครั้งแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็คิดอะไรใหม่ๆให้กับโชว์ใหม่ๆอยู่ตลอดครับ
Energy มันใหม่ทุกครั้งไหมเวลาที่เล่นแต่ละเมืองแต่ละที่
ใหม่นะผมว่าหมายถึงว่า เราในฐานะของคนร้องหรือว่าคนที่ perform อะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศรอบนอกมันก็ส่งผลกับเราเหมือนกันว่าหมายถึงว่ามันเหมือนกับว่ามันก็เป็น give and take อะครับเรารับอะไรมาเราก็ส่งอะไรแบบอย่างนั้นกลับไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก่อนหน้านี้แซวหน่อยก่อนหน้านี้คุณบอกว่าคุณไม่กล้าเป็นหรอก global star
ตอนนี้
ฮะ
ใกล้แล้วนะมันใกล้เคียงยัง
ยิ่งกว่าเออตอนนี้
โอ้ยผมสู้อีกคนนึงไม่ได้หรอกพี่
อีกแล้ว
อีกคนนึงอ่ะเขาของจริง
เออ
ผมยังแค่แบบ ไปเล่นต่างประเทศในเอเชียบ้างอะไรบ้าง
เออ
ระดับคนนู้นเขาไปแบบโอ้โหหลายประเทศหลายเมือง
คนนั้น
ฮะ
ไม่ใคร
ไม่เอ่ยนามเดี๋ยวมีพันกฎหมายไม่ได้ฮะ
แต่เขาแซวกลับมาแล้วนะว่า
ชื่อย่อพอพานพอพาน
เออ
แต่เขาแซวกลับมาแล้วนะว่ากลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
อะไรนะฮะ
เออกลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
เขาแซวว่าเราไปจีนกลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
โอ้ยผมจำเขาได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาโด่งดังไงพี่เขาเป็น
เออ
global star เราจำเขาไม่ได้ได้ยังไง
อ่ะแล้วเราอ่ะ
อะไรนะผมก็เป็นต๊อกต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กแบบทำงานไปก็ทำงานที่มีความสุขไปครับไม่ได้แบบโอ้โหเป็นแบบ เหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ากลับมาต้องเรียกท่านกินแล้ว
โอ้โห ไม่เคยเลยนะฮะบอกมาเรียกผมหน่อยก็ดีนะฮะพี่
35,000 คนก็คือไม่ขิงไม่
ไม่ขิงไม่ขิงเราแบบ เราก็รู้สึกว่าพอผ่านไปแล้วเราก็ทำงานของเราต่ออะไรเงี้ยเนี่ยผมก็ยังทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมยังแบบคอยหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วก็งานเหมือนเดิมครับ
ตอนนั้นตอนที่แบบเราอยู่ที่โน่นคิดถึงเขาไหมกินเพราะเราเคยอาจจะอยู่ที่โน่นบนเวทีด้วยกัน
เขา ก็วิดีโอคอลมานะเขาวิดีโอคอลมาให้กำลังใจอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขาแล้วก็ทีมงานของเขาทุกๆคนอะไรเงี้ยแบบทีมผู้จัดการทีม ช่างหน้าช่างผมอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าก็มีการโทรมาแล้วก็มาคุยมาถามความรู้สึกอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อนขึ้นเลยครับ
แต่เมื่อคืนก็มีภาพออกมานะก้าวก่ายเวอร์ชันพิเศษ
อ๋อ
เป็นยังไงฮะตอนนั้น
เขา แกล้งผมไง
ตอนนี้
คือผมเดินมาแล้วผมจะไปนั่งแล้วเขาก็ เอาขาขึ้นมาก่ายไม่ให้ผมนั่ง ผมก็เลยนั่งทับไปเลยเขาก็เลยเอาขา มาแกล้งผมอะไรเงี้ย
ก็เลยเป็น
เขาแหละคนเริ่ม
ก็กลายเป็นภาพไวรัลไปทั่ว
เขาแหละเขาแหละอยากใกล้ชิดผมไงเขาอะ
อ่า
เขาแหละ
ก็อาจจะคิดถึงไงเราไปหลายวัน
ผมก็ว่างั้นแหละพี่หนุ่มให้เขามาตอบเองแล้วกันนะผมไม่รู้เหมือนกัน
มันเลยเป็นแบบก้าวไกลก้าวไก่
ก้าวก่าย
เออ ก้าวไก่ของจริง
เสนอตัวจะก้าวก่าย
เออ
drama จะเข้า1 เมษายนนี้แล้ว
ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เข้ากินเรียนเมษายน
ตื่นเต้นมากเพราะว่าผมว่า จริงๆผมเป็นอีกงานหนึ่งที่ผมอยู่กับมันมานานมากอะไรอย่างเงี้ยประมาณเป็นปีๆอะครับแล้วก็หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่า มันจะถึงวันที่แบบมันจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วในวันที่ทุกคนจะได้เห็นคนอื่นทุกๆคนจะได้เห็นงานชิ้นนี้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเป็นงานที่เหมือนกับว่า โอ้ผมใช้พลังกายพลังใจแล้วเหมือนกับว่าทีมงานทุกๆคนด้วยก็เต็มที่กับงานงานนี้มากๆแล้วก็เป็นงานที่เราชอบแล้วก็ภูมิใจมากๆอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆอีกงานหนึ่งครับตื่นเต้นมาก
หลายคนเห็นภาพประเทศจีนว่าแบบคนเยอะขนาดนั้นหลายคนมองว่าความสำเร็จของเรื่องนี้ว่าถ้าเรื่องนี้เป็นประเทศจีนมันอาจจะเป็นที่ทำรายได้ได้ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้
ก็ผมว่ามันอาจจะมี เรื่อง รายละเอียดอื่นๆอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าจริงๆแล้วทาง GDH ผมว่าเขาก็พยายาม จะพาหนังออกไปให้ไกลที่สุดเลยครับหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ประเทศจีนหมายถึงว่าทุกๆทุกๆที่ที่เขาสามารถไปได้อะไรเงี้ยผมว่าเขาก็อยากจะพาหนังออกไปให้ไกลที่สุดแต่หมายถึงว่าผมก็ ไม่มั่นใจว่าหมายถึงว่ามันมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ผมว่าถ้าเกิดว่ามัน เป็นไปได้ผมว่า ทาง GDH ก็เอาไปแน่นอนครับ
มันจะเป็นกลายเป็นซอฟต์หนังเป็นหนังซอฟต์พาวเวอร์เรื่องหนึ่งของไทยเหมือนกันที่จะ
ก็หวังถ้าเป็นไปได้ก็ จะดีใจมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 